<laughs> โอเคพี่น้อง เดี๋ยวก่อนที่สิเข้าเรื่องนะคะ ข้อยอยากฝากอีหยัง เดี๋ยวคอมเมนต์มันก็หลายเนาะค่ะว่าสิ่งที่ข้อยเว้าอะ เอาจั่งซี้เนาะ ข้อยอยากแค่บอกให้ทุกคนนะคะ ผู้สาวที่ตอนเนี้ยกำลังมองหาความรัก อยากมีความรัก ทุกคน ความรักเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ แต่อย่าลืมเด้อ อนาคตเราอยู่ในมือของเรานะคะ อนาคตของเจ้า มันอยู่ในกำมือของเจ้า มันบ่ได้อยู่ในมือผู้อื่น เพราะฉะนั้นแล้ว บ่แม่นว่าเฮาเป็นหญิงเก่งหญิงแกร่ง บ่แม่น บ่ได้เว้าหมายความแบบนั้น หมายความว่าเฮาต้อง หนึ่ง ดูแลเจ้าของ หาทางออกให้เจ้าของ รู้จักเก็บ รู้จักรักษานะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ ร่างกายเราวันนี้ดี แต่พรุ่งนี้มันอาจจะไม่ใช่ ตอนนี้เรายังสาว เราสามารถที่จะหางานหาเงินทำให้ได้มากที่สุด ทำค่ะ เก็บสะสม เมื่อเราอายุ 40 ปี ทุกอย่างมันจะลดลงเด้อ ตั้งแต่เจ้าเป็นสาวนี่ทุกอย่างแข็งแรง ดื่มปานใดเจ้าก็บ่เมื่อย เจ้าดื่มมื้อนี้ฮอดตี 4 8 โมงเช้าลุกขึ้นมาดื่มต่อได้ อันนี้โอเคค่ะ เข้าใจ เพราะว่าร่างกายเจ้ายังสาวยังสวย แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่คุณ 40 ร่างกายของคุณจะทำงานน้อยลง และทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ถ้าเกิดหมู่เจ้าเก็บเงินได้เก็บ ทำงานได้ทำค่ะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่ก็ต้องรู้จักรัก อย่าหลง การที่รักกับหลงมันต่างกัน ข้อยเห็น <sighs> พี่น้องคะ บางทีข้อยเห็นคอมเมนต์เนาะ ส่วนมากแล้วก็สิมีเด็กน้อยเป็นผู้สาวจั่งซี้เนาะ ก็จะแปลว่า หนูรักเขา หนูลืมเขาไม่ได้ ของเขาใหญ่ ของเขาเล็ก โอ้ย ข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อค่ะ เรื่องบนเตียงกับเรื่องเงิน เรื่องความรักแยกมันให้ออก ระหว่างเรื่องบนเตียงกับเรื่องความรัก แยกออกนะคะ ไม่ใช่ว่าเรื่องบนเตียงเขาเก่ง แล้วก็จะไปติดเขา คนอื่นก็เก่งได้ ถ้ามันบ่ถูกใจสอนเอาเด้อล่ะเด้อ โอ้ย ป้าสิเว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะ อยากเตือนเพราะว่าเราเคยพลาดมาแล้ว เราบ่อยากให้หมู่เจ้าเป็นคือข้อย คิดดีๆ รักกับหลงมันต่างกันนะคะ คิดดีๆ เด้อ ผู้ชายบ่ได้มีคนเดียวในโลกก็คือกัน ผู้หญิงก็บ่ได้มีคนเดียวในโลก เพราะฉะนั้นแล้ว คิดดีๆ อนาคตไกลมาก อย่าหยุดเพราะคำว่าหลง อย่าทุ่มเทเพราะแค่คำว่ารัก อนาคตเราคิดไกลๆ ค่อยๆ คิด ทุกอย่างมีทางออก เฮาสิมีทางออกทั้งความรักแล้วก็อนาคต แต่เราต้องรู้จักคิด รู้จักทำ แล้วก็แบ่งแยกให้ถูกแค่นั้นล่ะพี่น้อง อีหลี ข้อยบ่อยากเห็นผู้ใดมาเจ็บคือข้อย ซ้ำแล้วซ้ำอีก อีหลีเลย มันเป็นอะไรที่ทรมาน โทรม ทรุดโทรม ทำลายหัวใจมาก ข้อยสิบอกได้ส่ำนี้นะคะ ฝากไว้ให้ผู้สาวที่กำลังมีความรัก มีอนาคต คิดถึงตัวเองให้เยอะๆ รักตัวเองให้มากๆ นะคะ อีหลี ไม่มีอะไรแน่นอนในโลกนี้ อะ เข้าเรื่อง <laughs> พอหลังจากแต่งงานแล้วพี่น้อง จดทะเบียนสมรส หลังจากได้วีซ่า ทีนี้ข้อยบ่ทันได้ไปเรียนเด้ พอข้อยเริ่มเฮ็ดงานได้แล้วแม่นบ่ เพิ่นก็เฮ็ดให้ข้อยเป็นเลขาเพิ่นโดยตรงเลยแม่นบ่ค่ะ แล้วก็มีเงินเดือนมาตลอด แต่ทีนี้อะปัญหาก็คือว่า เราไปไทย เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอ๊ย พอดีว่าคุณสาเพิ่นโทรมาค่ะ เพิ่นกำลังบินไปนิวยอร์ก <laughs> ข้อยอยู่บ้านผู้เดียว <laughs> ทีนี้ปัญหาก็คือว่า ลาวไปไทยดู๋ขึ้น ข้อยกับเพิ่นยังอยู่นำกันนะคะ ทำงานด้วยกัน 24 ชั่วโมงเลย มีความสุขมาก สนุกมาก แล้วมันได้เงินพี่น้อง มันได้เงินเป็นกอบเป็นกำอีหลี เฮ็ดถูกหม่อง ลูกค้าหลาย มันได้เงินอีหลี ข้อยสิเว้าจั่งซี้เลย แต่กี้ก็เอเย่นต์ก็บ่หลายคือเดี๋ยวนี้นะคะ บัดเนี่ย เรามาเจอเศรษฐกิจ ช่วงนั้นเศรษฐกิจบ่ดี มาเจอเศรษฐกิจแบบว่าแย่ ทุกอย่างก็เริ่มแบบว่า บ้านจากสิขายได้เดือนหนึ่ง 10 กว่าหลัง มาขายได้เดือนหนึ่งประมาณสามหลังเต็มที่ หรือบางเดือนบ่ได้เลย เงียบไปเลยปีนั้น ลาวไปไทยดู๋ ลาวใช้เงินหลาย เงินลาวก็หมด ทีนี้ข้อยเลยว่าข้อยอยากซื้อคอนโด เพราะว่าข้อยมีเงิน ข้อยอยากซื้อคอนโด เราก็ต้องซื้อนำกัน เพราะว่าทะเบียนสมรสยังมีอยู่ พี่น้อง ข้อยต้องวางเงิน 20% คอนโดตอนนั้น คอนโดที่ข้อยซื้อตอนนั้นประมาณ 15 ล้าน ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ ก็ประมาณ 15 ล้าน 15 ล้านบ่ มันก็ประมาณ 400,000 เหรียญน่ะแหมพี่น้อง <coughs> ตีว่าแสนเหรียญก็คือ 3 ล้าน 400,000 <coughs> ประมาณ 15 ล้านล่ะค่ะ ตีไปจั่งซั้นเนาะ ข้อยก็วางเงิน 20% แล้วก็ ให้ลาวเป็นคนค้ำ ให้ลาวเป็นคนขอเครดิต เพราะว่าลาวเฮ็ดงานมาโดนแล้ว ลาวมีเครดิตหลายนะคะ เฮาไปขอแบงก์ เฮาไปขอธนาคารได้แม่นบ่ ทีนี้ปีแรกข้อยซื้อคอนโดเนี่ยก็คือซื้อก่อนที่เขาสิสร้าง มันจะถูกกว่าที่คอนโดที่เขาสร้างแล้วนะคะ แล้วประมาณ 6 เดือนต่อมา ข้อยก็มีเงินเก็บ ข้อยก็ซื้ออีกคอนโดหนึ่ง ก็วางเงิน 20% คือกัน 20% ก็คือคอนโดที่สิสร้างเนี่ย สิสร้างเสร็จภายในประมาณ 30 เอ้ย ภายในประมาณ 3 ปี ปีที่ 3 คือเฮาต้องย้ายเข้านะคะ ปีนั้นปีเดียวอะ ข้อยซื้อคอนโดสองหลังอยู่นี่นะคะ แล้วทีนี้ข้อยก็ยังอยู่นำลาวอยู่ เงินข้อยน่ะ มีแต่เงินข้อยเด้เป็นคนวาง เพราะว่าลาวเอิ้นได้เลยว่าตอนนั้นลาวแย่มากนะคะ แล้วข้อยก็เอาเงินให้ลาวทุกเดือน บางเทื่อข้อยก็ให้ลาวเนี่ยใช้ตลอดนะคะ มีเงินเท่าใดข้อยก็สิให้ลาวใช้ มีหยังก็ เพราะว่าข้อยยังหาเงินได้อยู่ ข้อยไปรับจ้างหั้น ไปรับจ้างนี่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ข้อยเก็บเงินได้หลาย เพราะว่าข้อยบ่เที่ยว ข้อยบ่เที่ยว แล้วอีกอย่างหนึ่ง เริ่มรู้จักคน รู้จักหมู่ เขาชวนไปเฮ็ดงานพาร์ทไทม์ ข้อยก็ไป ไปเฮ็ดงานก็ได้เงินก็เก็บกลับมา พอผ่านเศรษฐกิจช่วงนั้นไปแล้ว ปีถัดไป ลาวมาบอกข้อยว่า เฮาสิซื้อสต็อก นี่หลังจากข้อยซื้อคอนโดแล้วสองหลังเด้ ลาวว่า เอาคนละครึ่งบ่เฮา ซื้อสต็อกตัวนี้ คนละล้าน ล้านบาทนะคะ ซื้อล้านหนึ่ง คนละล้าน ก็เลยโอเค พี่น้องข้อยก็บ่ได้ว่า บ่ได้สนใจอิหยัง ข้อยเอาเงินให้ลาว เงินสด 1 ล้านบาท ข้อยกลับไทย ข้อยกลับไทยบางเทื่อข้อยกลับเป็นเดือนหนึ่ง 2 อาทิตย์ แล้วแต่เนาะค่ะ เพราะงานข้อยมันบ่ประจำแม่นบ่ งานข้อยมีงานยามใดจั่งเฮ็ด แล้วก็เศรษฐกิจบ้านก็เริ่มมาบูมอีกเทื่อหนึ่ง เริ่มขายบ้าน ลาวก็เริ่มมีงานขึ้น ข้อยก็ยังซ่อยงานลาว แล้วข้อยก็มีงานนอก รับจ้าง อยู่หั้นอยู่นี่ ช่วงนั้นหมู่ก็หลาย เริ่มรู้จักคนหลาย เริ่มออกไปเที่ยวนะคะ เริ่มเป็นโตของเจ้าของ แต่ว่าข้อยกับลาวก็อยู่นำกันคือเก่า บ่ได้แยกไปไส ข้อยก็บ่ได้มีแฟน ลาวก็บ่ได้มีแฟน ลาวก็บ่จีบไผ ผู้หญิงที่ลาวเคยส่งเงินให้ ข้อยก็บ่ถามนะคะ แล้วแต่ลาวสิส่งให้ เพราะว่ามันเป็นชีวิตลาว มันเป็นความสุขของลาว ข้อยก็ปล่อย ข้อยบ่ได้ห้าม ข้อยบ่ได้ว่า อันนั้นปล่อย แต่ว่าหลังจากนั้นลาวก็บ่ไปไทยอีกเลย หลังจากเศรษฐกิจบ่ดี ลาวก็บ่ไปไทย ข้อยบ่ไป ลาวก็บ่ไป ข้อยก็บ่ฮู้ว่าลาวมีแฟนอยู่นี่บ่ แต่ว่าข้อยก็บ่ได้ถาม บ่ได้สนใจนะคะ ทีนี้